รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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 ฮิวสวัสดีครับเสียงเพราะขึ้นนะครับ <laughs> พอดีสองวันที่แล้วเป็นหวัดนะครับเนื่องจากว่าอากาศมันเปลี่ยน พออากาศมันเปลี่ยนเนี่ยก็แซวเด็กๆหน้าบ้านหลานๆนะว่าเฮ้ยเอ็งเป็นหวัดได้ไงวะกลางคืนนอนดึกเล่นมือถือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือสภาพอากาศมันเปลี่ยนนะครับก็เป็นหวัดวันแรกมาก็เจ็บคอเจ็บคอเสร็จก็มาแล้วนะจมูกตันก็ล้างจมูกตอนนี้ผมปกติล้างจมูกเนี่ยก่อนนอนผมล้างไม่ได้ก็ดันวันนั้นไปล้างจมูกก่อนนอนเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ใส่ ซีแพป แล้วก็นอน มาเลยโอ้โหสองวันที่แล้วเลยมาสวนไม่ไหวนอน เอ่อเกิดสภาพ อืมเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ไหวร่างกายมันวีคมากก็แอบงีบกลางวันละไม่ไหว วันนี้มาไหวแต่ก็มาโดยรวมก็มาเจอสภาพลมค่อนข้างแรงมากวันนี้แรงมาก แต่ว่าต้นทุเรียนเราไม่มีอาการเสียหายจากลมเลยเนื่องจากว่า ความชื้นที่เราให้น่าจะเพียงพออันดับแรกอันดับสองก็คือก่อนที่เราจะเจอลมเนี่ยในต้นเล็กเนี่ยเราตัดแต่งกิ่งเลยครับผมตัดแต่งกิ่งให้โปร่งเลยเพราะฉะนั้นเวลาลมมาเขาก็จะโอเคก็โฟลว์ดีลมโฟลว์เข้าไปดีไม่มีการมีปัญหาเรื่องอะไรเลยส่วนต้นใหญ่ก็ใบก็จะยุ่งๆหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้เสียหายจาก ลมมางวดนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะเตรียมตัวรับก็ เขาไว้ค่อนข้างดีนะครับก็ฝากพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านว่าตอนนี้ถ้าจะเอาดอกนะครับอากาศเย็นละเราเริ่มกักโศกได้แล้วเราก็เริ่มทำให้ ซี เอ็น ratio เพราะว่าตอนนี้ความสเตรสความกดดันความเครียดของต้นทุเรียนผมว่าในต้นที่สมบูรณ์เนี่ยเขาน่าน่าจะมีมากเพียงพอที่จะให้กำเนิด ดอกได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เตรียมตัวที่จะต้อนรับดอกสำหรับฤดูใหม่ส่วนท่านที่ราดสารป่านนี้ก็น่าจะดอกน่าจะเริ่มใหญ่กันละอาจจะเป็นมะเขือพวงเล็กแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ได้ประสบความสำเร็จให้สมกับความเหนื่อยล้าหนึ่งปีที่เรารอคอยที่เราปั้มปลุกปั้มมาเข้ามานะครับของผมเองปีนี้ก็คาดว่าหลายๆต้นประมาณสักยี่สิบต้นเราน่าจะ หวังเรื่องผลผลิตของเขาได้บ้างบางต้นอาจจะหวังได้นิดหน่อยบางต้นอาจจะหวังได้มากหน่อยก็เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นฤดูกาลเราจะมาสรุปให้ฟังอีกทีว่าปีนี้เราผิดพลาดอะไรเราสำเร็จอะไรเราอะไรที่เราคาดการถูกอะไรที่เราคาดการผิดที่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ก็คือว่า บางครั้งเนี่ยนะครับผมเข้าไปอ่านตามเพจต่างๆที่เกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยนะครับสำหรับมือเก่าไม่มีปัญหาครับแต่มือใหม่ส่วนใหญ่จะชอบถามว่าอาการแบบนี้มันเกิดอะไรอาการแบบนี้มันเกิดอะไรเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าก่อนที่เราจะถามเขาเนี่ยนะครับอยากจะฝากนิดนึงว่าถ้าเรามีการจดบันทึกว่าที่ผ่านมาภายในสามเดือนห้าเดือนที่ผ่านมาเราทำอะไรเขาไว้บ้างเนี่ยแล้วเราจดไว้เนี่ยเรามองย้อนกลับไปอ่านดูเราจะรู้ว่า อาการที่มันเป็นวันนี้มันคือการที่เราทำกับเขาเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนั่นแหละครับเช่นให้น้ำมากไปให้น้ำน้อยไปฉีดยาฆ่าเชื้อราไหมไม่ได้ฉีดเพลี้ยไม่ได้ฉีดหนอนตอนนี้ไอ้นั่นลงไอ้นี่ลงนะครับแล้วพอเจอสภาพนี้ปั๊บเราก็จะได้เข้าใจ ของอ่าความเป็นทุเรียนของเขามากขึ้นว่าทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยถ้าเราได้ทำประวัติการทำงานกับเขาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมว่าสุดท้ายพอมันมีปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะเช็คได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นก็พอเราเช็คเสร็จแล้วเรายังไม่รู้แล้วเราค่อยไปถามผู้รู้พอผู้รู้บอกมาเอ้ยอ๋อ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 มันจะอ๋อเองนะครับมันก็ทำให้เราเข้าใจในบริบทของทุเรียนที่ผ่านมาว่าเออปีที่แล้วเรา เราตัดสินใจอะไรถูกเราตัดสินใจอะไรผิด นะครับสำหรับปีนี้ผมก็ ดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เราตัดสินใจถูกแน่ๆคือการที่เราสร้างต้นเพื่อเตรียมรับลมหนาวเพื่อเตรียมรับความเปลี่ยนแปลงของอากาศตอนนี้เรายังไม่เห็นความเสียหาย จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ลมที่แรงเพราะฉะนั้นผมถือว่าอันนี้คือ การตัดสินใจที่ถูกส่วนตัดสินใจที่ผิดเนี่ยยังไม่เจอก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็หวังว่าพี่น้องเกษตรกรปีนี้คงจะประสบความสำเร็จอีกหนึ่งปีให้หายเหนื่อยกันนะครับได้เงินเป็นกอบเป็นกำกันนะครับก็ขอให้พี่น้องทำเกษตรอย่างสนุกและมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม